ใน อี อี ซี เนี่ยนะครับไม่ใช่จะมีแต่นิคมอุตสาหกรรมหรือโรงงานอุตสาหกรรมนะ เขาจะมีในสิ่งที่เรียกว่าระบบบริหารจัดการเมืองอัจฉริยะนะครับคือก็เอาเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยมาใช้ประโยชน์นะครับ มีโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจาก กองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับนำศักยภาพทางเทคโนโลยีและการสื่อสารโทรคมนาคมอัจฉริยะด้วยระบบ ห้าจี สำหรับปฏิบัติงานในการบริการประชาชนและการบริการสาธารณะมาใช้งานนะครับนี่เขาก็พอให้ทุนไปแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปตรวจไปลงพื้นที่ไปดูว่า มีความก้าวหน้ากันมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ยนะครับเมื่อวันก่อนเนี่ยทางเลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับและก็คณะผู้บริหารนำโดยนายภุชงค์โนดไทยสงฆ์เนี่ยนะครับก็ไปติดตาม ลงพื้นที่ติดตามประเมินผลโครงการติดตั้งเทคโนโลยี ห้าจี สำหรับระบบบริหารจัดการเมืองอัจฉริยะครั้งที่สองที่เทศบาลตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามความคืบหน้าผ่านรายงานพิเศษชิ้นนี้กันครับ
เมืองอัจฉริยะบ้านฉางจังหวัดระยองพัฒนาไปอีกขั้นติดตั้งเสาอัจฉริยะ smart pole เพิ่ม ยี่สิบ ต้นภายใต้การสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมตั้งเป้าติดตั้งให้ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ ต้นครอบคลุมพื้นที่เทศบาลบ้านฉางเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานสัญญาณ ห้าจี พร้อมฟังก์ชันการใช้งานพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนที่หลากหลายโดยเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมานายภุชพงษ์โนดไทยสงฆ์เลขาธิการคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพร้อมด้วยนางสุรีพร พรโสพลวิทย์ผู้อำนวยการกองบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมและคณะลงพื้นที่ติดตามประเมินผลโครงการติดตั้งเทคโนโลยี ห้าจี สำหรับระบบบริหารเมืองอัจฉริยะครั้งที่สอง ณ เทศบาลตำบลบ้านฉาง อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง
เทคโนโลยี ห้าจี เป็นเทคโนโลยีที่สามารถนำข้อมูลขนาดใหญ่มาวิเคราะห์ได้อย่างรวดเร็ว ในการที่จะดูการอำนวยความสะดวกของพี่น้องประชาชน ผมก็คิดว่า use case หรือการนำร่องที่ตำบลบ้านฉาง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง Smart City จังหวัดอื่นๆ เมืองอื่นๆ ที่อยากจะพัฒนาในส่วนนี้นะครับ
ทั้งนี้ผลการดำเนินโครงการได้สร้างห้องควบคุมเพิ่มจำนวนหนึ่งห้องพร้อมติดตั้งเสาอัจฉริยะ smart pole จำนวน ยี่สิบ ต้นแบ่งเป็นบริเวณชายทะเล สอง ต้นบริเวณถนนสาธารณะ สิบ ต้นและพื้นที่ชุมชน แปด ต้นโดยใช้งบประมาณ สามสิบหกล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทภายใต้การสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมสำหรับเสาอัจฉริยะ smart pole นอกจากจะช่วยกระจายเครือข่ายสัญญาณ ห้าจี เพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานในพื้นที่ได้แล้วยังมีฟังก์ชันการใช้งานอื่นที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนอาทิระบบเชื่อมโยงข้อมูลกับสถานีตำรวจโรงพยาบาลระบบสาธารณสุขและระบบความปลอดภัยในพื้นที่
ก็ก้าวหน้าไปดีนะประเทศนี้นะ <laughs> ไม่ได้ถูกแช่แข็งแต่อย่างใดนะครับ